นุ่นต๊อดช่วยกันทำมาหากิน ยืนลวกเส้นคีบแตะขายก๋วยเตี๋ยว รวยขนาดนี้นะครับยังทำมาหากินสำหรับต๊อดปิตินุ่นวรนุชกับร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ต้องบอกเลยว่านะครับมีแต่ความขยันกันมากๆนะครับสำหรับคู่รักตระกูลดังสำหรับต๊อดปิติภิรมย์ภักดี ก็ลุกมาเป็นพ่อค้าเปิดร้านจำหน่ายอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยทุ่มเทกับร้านนี้มากๆ อาศัยความที่มีพรสวรรค์ในเรื่องการทำอาหารนะครับประกอบกับมีความชอบในด้านอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวนะครับจึงคิดค้นสูตรและสร้างสรรค์รสชาติให้กับเมนูต่างๆในร้านบางครั้งนะครับถึงกับขั้นลงมือเองเข้าครัวด้วยตัวเองนะครับโดยมีภรรยานะครับดีกรีนางเอกนุ่นวรนุชตามไปช่วยงานในร้านของสามีไม่ว่าจะเป็นการรับออเดอร์หรือว่าเสิร์ฟอาหารทำให้เห็นภาพน่ารักน่ารักของคุณนายนุ่นเนี่ยมีความขยันแบบสุดๆอีกทั้งนะครับเจี๊ยบโสภินภาเนี่ยเผยว่านุ่นต๊อดเนี่ยไม่ได้สร้างภาพนะเขาขายก๋วยเตี๋ยวจริงๆนะแล้วก็เอาจริงเอาจังช่วยกันทำมาหากินทั้งทำเองและเสิร์ฟเองนะก็เป็นข่าวเบาๆนะทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้สร้างภาพนะจนนุ่นบอกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ตนและสามีเนี่ยอยากจะทำและก็สนุกที่จะทำมันด้วยนะอีกทั้งนะครับยังเป็นการทำตามฝันของตัวเองด้วยส่วนเจี๊ยบโสภินภาเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสยามดารานะในฐานะที่เป็นคนเอาภาพของนุ่นต๊อดเนี่ยที่ทำก๋วยเตี๋ยวไปลงใน ไอ จี นะตนเนี่ยก็ถ่ายรูปลง ไอ จี Story ก็คิดว่าอยากจะทำแบบสนุกสนุกไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นการสร้างภาพให้กับเพื่อนนะเราก็เห็นเพื่อนไปเราก็ทักทายว่าก็มองว่าเป็นเรื่องน่ารักปกตินะอีกอย่างเนี่ยก็เป็นการช่วยเพื่อนนะอย่ามองว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะครับใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูและอีกอย่างนะทั้งนุ่นและต๊อดเนี่ยเขาก็เปิดร้านอาหารมาสองร้านนะแล้วก็ทำด้วยกันเขาทั้งสองคนนะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวและช่วยกันทำมาหากินร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านน้ำพักน้ำแรงของทั้งคู่เลยนะเราก็มองว่าเป็นมุมน่ารักของเพื่อนถามว่างงไหมที่เกิดข่าวนี้ขึ้นมานะเจี๊ยบโสภินภาเนี่ยก็บอกว่าไม่งงเลยแต่ตนมองว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกเราเองเนี่ยก็เหมือนคนปกติทั่วๆไปทำทุกอย่างเหมือนคนที่เขาทำกันแต่พอมีโซเชียลมีเดียนะครับทำให้เราเห็นอีกหลากหลายมุมของคนคนนั้นนะอย่างที่บอกว่าก็จะมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบด้วยนะคนที่ชอบก็ดูไปส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะเจ้าตัวก็บอกประมาณนี้แล้วครับก็เอาเป็นว่าเป็นภาพน่ารักของทั้งคู่นะครับสำหรับนุ่นต๊อดนะที่ไม่ได้สร้างภาพนะที่เพื่อนเนี่ยก็ไปแอบถ่ายมาแล้วก็ไปลงในโซเชียลให้นั่นเองนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง